เหรียญหนึ่งบาทเรือสุพรรณหงษ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีราคา ห้าร้อย บาทถึง ห้าพัน บาท แบบไหนมาดูกันนะครับ ครับ สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทย คอยไทย Official นะครับ วันนี้นะครับผมเป็นประเด็นที่ฮือฮากันนะครับ ในท้องตลาดของนักสะสมเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ มีนักสะสมทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับผมที่ตามหากันนะครับ ครับผมก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผม ก่อนอื่นผมต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนักสะสมทุกๆท่านนะครับ ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ รวมถึงทั้งผู้ที่เข้ามา ดูใหม่ด้วยนะครับ ก็ฝากรบกวนกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด ข้อมูลใหม่ๆนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็เหรียญหนึ่งบาทเรือสุพรรณหงษ์นะครับ มีราคาปรับขึ้นสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตลาดกำลังตามหากันนะครับ เป็นเหรียญแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาตามหาผู้สั้นผู้ยาวนะครับ เพราะว่าเหรียญปีนี้ผลิตออกมามีทั้งหมด สี่บล็อกนะครับ แต่ผมจะไม่ ไม่อธิบายแต่ละบล็อกเป็นแบบไหนนะครับ ก็ที่จะรู้จักกันก็จะมีพวกผู้สั้นผู้ยาวแล้วก็จะมีอีกสองบล็อกแบบแบบจางแบบบางแบบอะไรหลายๆอย่างครับ มีอีก มีอีกสองบล็อกนะครับ ลองเป็นสี่บล็อกก็ผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญ ก็วันนี้นะครับ วันนี้ มาตามหานะครับ เหรียญแบบไหนนะครับ ที่มีราคา ห้าร้อย บาท ขั้นต่ำนะครับ ขอแค่ท่านมีอยู่ในมือที่เป็นแบบที่ตามหานะครับ แบบสภาพ อ่า ไม่ต้องสวยงามแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือขั้นต่ำนะครับ ห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทเป็นแบบไหนนะครับ ก็ เป็นแบบนี้นะครับผม จับขึ้นมาแบบนี้นะครับ จับขึ้นมาแบบนี้ แล้วท่านลองพลิกดูนะครับ พลิกเหรียญนะครับ พลิกดู ถ้าเป็นหัวกลับแบบนี้ ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับ กลับจับพลิกดูนะครับ นี่นะครับ ด้าน ก้อยนะครับ ก็คือเรือสุพรรณหงษ์นะครับ หันขึ้นแบบนี้ จับพลิกมา แล้วพระเศียร ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับหันขึ้นแบบนี้ก็คือไปทางเดียวกันนะครับ หันไปทางเดียวกันแบบนี้ เหรียญสภาพที่ผ่านการใช้แบบ พอ พอดูเป็นสภาพนะครับแต่ว่าเป็นเศียรตรงนะครับพูดง่ายๆก็คือพระเศียรตรง ทั้งสองด้านทั้งด้านก้อยและก็ด้านหัว หันขึ้นทางเดียวกันเหรียญที่ผ่านสภาพการใช้งานนะครับที่พอดูเห็นเป็นรูปร่างก็ขั้นต่ำนะครับ ห้าร้อยบาท นะครับถ้าสวยๆแบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับในราคานะครับ ห้าพัน บาท นะครับ นี่นะครับอันนี้คือเหรียญปกติแต่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับโปรดสังเกตดูนะครับ ขอบเฟืองนะครับขอบเฟืองก็ยัง สภาพกริบๆนะครับอันนี้คือเหรียญปกติที่ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับยังมีคราบน้ำทองน้ำน้ำเงินจับอยู่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับว่า ด้านหัวกับด้านก้อยให้หันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับเพื่อที่ เพื่อนๆพี่ๆหรือท่านผู้ชมนะครับที่ที่มีอยู่ในมือจะได้ไม่สับสนว่า เหรียญปกติกับเหรียญที่มีราคาห้าร้อยถึง ห้าพัน เนี่ย เป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว จะส่งเข้ามาบอกว่ามีนะครับมีกันพอส่งมาก็เป็นเหรียญปกตินะครับ เพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านบางทีก็ดูคลิปไม่จบก็อันนี้ผมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า ผมอยากให้ดูให้จบนะครับก่อน ที่จะ ส่งเหรียญส่งรูปมานะครับส่งรูปมาได้แต่มันจะดูไม่ออกนะครับว่าเป็นพระเศียรตรงหรือเปล่า นะครับก็ รบกวนถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็จับอย่างนี้ก็ได้ครับ จับแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็หมุนครับหมุน หมุนแบบนี้นะครับ ถ้ากลับหัวขึ้นแบบนี้ถ้าหมุนแล้วนะครับกลับแบบนี้นะครับ มีราคาให้แน่นอนนะครับ ถ้ากลับแบบนี้คือถ้าหันลงเป็นเหรียญปกตินะครับผม ก็ ถ้าเป็นเหรียญ นะครับมีครับแต่ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับสภาพปกติ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับนี่ครับ น่าจะมีกันอยู่นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเหรียญแบบนี้นะครับ ยู เอ็น ซี แบบนี้นะครับผมยินดี รับซื้อเหรียญละยี่สิบบาท นะครับแบบน้ำทองจับแบบนี้เลยนะครับ พระเกศาเห็นชัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ ขอบเฟืองนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญปกติที่เป็นพระเศียรกลับ แบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญละยี่สิบนะครับขอเป็นสภาพแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ราคาห้าร้อยบาท ขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับพลิกมา แล้วกลับแบบนี้ครับตรงแบบนี้ขึ้นมาครับทั้งสองด้านตรงกันหันขึ้นทางเดียวกัน ติดต่อมาได้นะครับผม ก็คลิปนี้ อี พี นี้ ก็มาแจ้งข่าวสารข้อมูลนะครับเพิ่มเติมให้พี่ๆเพื่อนๆนักสะสมหรือพ่อค้าแม่ค้าที่รักในการเก็บเหรียญนะครับเหรียญเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับเหรียญแปลกเหรียญเก่าก็ลองสังเกตดูนะครับว่าเหรียญที่อยู่ในมือท่าน มีเหรียญที่พวกพ่อค้านักสะสมตามตลาดเขาตามหากันไหมนะครับถ้ามีก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ ไลน์ แอดทิ้ง ไลน์ ไว้ให้นะครับสามารถส่งรูปส่งอะไรเข้ามาได้นะครับก็ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามได้บางทีก็อาจจะตอบช้าบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า มีลูกค้ามีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับทักเข้ามาบางทีผมก็ยุ่งอยู่นะครับก็คลิปนี้ อี พี นี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมนะครับเหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official นะครับวันนี้หนุ่มน้อยหน้ามนคนเหนือ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ